เออมาแล้ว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 ท่านผู้ชมเออเออตาคู่ตาคู่ท่านผู้ชมเอาละเออเข้าไหมเข้าไหมท่านผู้ชมนะสังเกตนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเห็นไหมใต้น้ำนะผมมาแล้ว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 ปีเข้าจันทางซ้ายนะครับผมเข้าไปแล้วท่านผู้ชมสังเกตดูดูดูเป็นไงลั่นไหมลั่นไหมเตะเชือก
จุดที่เราตั้งกล้องกันตรงนู้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูน้ำ <laughs> ท่วมมาแล้วนะผมนะจากไกลๆนู่นเลยนะท่านผู้ชมผมย้ายมานี่ท่านผู้ชมเนี่ยเมื่อเช้านี้ผมขยับขึ้นมานี่หลังหนึ่งท่านผู้ชมดูนะท่วมเหมือนกันเลยท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ยเกินไปมั้งท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นแบบเอาไม่อยู่เลยท่านผู้ชมเนี่ยหลังนู้นไม่ลั่นนะหลังนี้ลั่นดูก่อนดูก่อนโอ้ขึ้นแบบเอาไม่ทันเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยดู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 หลังนี้ท่วมนะฮะเอา ฮึบ มีตัวไหม มีตัวไหม ฮะเฮ้ยท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อย่างนี้มีตัวเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยเอ้าเฮ้ย สีแงแก่ท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ยเฮ้ย ดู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 นี่นี่โอ้โหเฮ้ย อ่านี่ฮะปลานะผมเนี่ย ปลาเข้าตีรังนะครับผมเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมเนี่ยท่านผู้ชม อืม นี่ฮะ เสียของเลยโอ้โหดูได้ก็ได้ตัวตาย <laughs> ตายแล้วครับผมเนี่ยนี่เลยท่านผู้ชมเนี่ยนี่ฮะปลามันเข้าแล้วมันน้ำมันท่วมผมเมื่อเช้านี้ผมใส่ไว้ก็น้ำมันอยู่ประมาณขนาดนี้นะท่วมมิดขนาดนี้เลยท่านผู้ชมขึ้นไวมากเลยครับผม
ช่างย้ายขึ้นมาใหม่นะผมเนี่ยเอาเป็นจันคู่เลยท่านผู้ชมเนี่ยหันหน้าเข้าหากันดูซิว่าคืนนี้มันจะมีตัวมาไหมท่านผู้ชม <laughs> น้ำเริ่มขยับแล้วท่านผู้ชมสังเกตนะดอกจอกท่านผู้ชมนะขยับแล้วท่านผู้ชม มีตัวมาไหมท่านผู้ชมเนี่ยเออมาแล้ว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 ท่านผู้ชมเออเออตาคู่ตาคู่ท่านผู้ชมเอาละเออเข้าไหมเข้าไหมท่านผู้ชมนะสังเกตนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเห็นไหมใต้น้ำนะผมมาแล้ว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 ปีเข้าจันทางซ้ายนะครับผมเข้าไปแล้วท่านผู้ชมสังเกตดูดูดูเป็นไงลั่นไหมลั่นไหมเตะเชือกเรียบร้อยครับผมนี่ครับปลาตลาดเข้าไปแล้วครับผม <laughs> โอ้โหปลาตลาดนะผมนะเอาไปไปดูปลาตลาดกันตอนเช้าผมไปฮะ
เช้ามาลั่นหนึ่งหลังนะท่านผู้ชมเนี่ยหลังจากที่ว่าย้ายมาคืนนะผมเมื่อคืนนี้เข้าตรงนี้ตายตัวหนึ่งผมเนี่ยไปดูกัน คือตัวอะไรเนาะ ปลาทำลั่นหรือเปล่าท่านผู้ชมมา อึ๊บอึ๊บอึ๊บมาใช่ไหม ลองดูดิ ใช่ไหม ดูฮะ มีปลาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม ใช่แฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะนั่นนั่นนั่นนะนะขยับได้นี่เอ้าไปไปไปดูกันเดี๋ยวเราดูนะว่าผมว่ามันน่าจะมองเห็นในกล้องกันอยู่นะนะมาลองดูนี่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  เป็นไงเป็นไงไอ้ฮะโอ้โห ตัวนี้เป็นปลาดุกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เออ อยู่ใกล้น้ำผมนะตัวนี้ปลาดุกเหลืองนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะดูนะ นี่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  ว้าย โอ้สวยงามท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหหางด้วนด้วยเออผู้ชมถ้าใครสนใจผมนะฮะจานดักปลาช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ